พบกันอีกแล้วนะคะกับแอมบาร์บี้วันนี้นะคะเราก็มางานมอเตอร์โชว์กัน งงเลยสิทำไมถึงมีแต่อะไรก็ไม่รู้ อุ้ยร้านข้าวโพด ก็จะบอกว่าก็เป็นซุ้มร้านข้าวโพดนะคะ ถ้าเราอ่ะมาระบายสีก่อนที่จะกินข้าวโพดฟรี เราต้องมานั่งระบายสีนี้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แม่ให้ดูระบายสี พี่แวว
บังคับ
นี่นี่ดูหนูระบายสีสวยมาก สวยที่สุด เสร็จแล้วนะคะเราก็มาเอาป๊อปคอร์นจะให้ดูป๊อปคอร์น นี่ร้านป๊อปคอร์น อันนั้นแทนเห็นไหม ป๊อปคอร์นนะจ๊ะก่อนที่ได้ป๊อปคอร์นฟรีต้องมาระบายสีกันก่อนค่ะ แล้วก็ บอกว่าป๊อปคอร์นแบบนี้แบบนึงเอาวางไว้ก่อน นี่ อร่อยมาก เพราะว่าเป็นรสชีสนะคะ พอหลังจากได้ป๊อปคอร์นแล้วเนี่ย เราก็ได้อีกอย่างหนึ่งคือ คืออะไร วางวางถือให้หนูหน่อย ได้ถุงผ้าของ Honda Honda ไม่ใช่ได้อันนี้นะคะสรุปว่าได้สองอย่างนะคะ ก็คือว่าเดินนานๆมันก็เลยหิวก็เลยมาเอาป๊อปคอร์นนะคะสำหรับกินเสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ต้องลาไปกับป๊อปคอร์น ได้ปะ อืม